สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม ตัวเลขความฝันกับน้าบลเนาะค่ะต่อวีกต่องวดค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้าบลสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะน้าบลเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะข่าวๆเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม วีคนี้เนาะค่ะ เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงมาถามไถ่เรื่องราคาเห็ดกับเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเห็ดราคาจักบาทค่ะ และเพิ่นก็ได้ตอบไปค่ะสามโตค่ะท่านผู้ชมสามโตเนาะค่ะ ค่ะและเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าบลพร้อมๆกันเนาะค่ะ ตอนนี้น้าบลเพิ่นก็ได้นั่งท่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ค่ะไปรับชมรับฟังความฝันของน้าบลพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปสวัสดีค่ะน้าบลค่
สวัสดี
หวัดดีหวัดดี
ะ
ครับน้าบลครับสวัสดี
หวัดดี
ค่ะ
ครับ
เออมา
มื้อนี้
มามาหยังล่ะ
โอ้กะมาหานี่ล่ะมาหาคือเก่านี่ล่ะ
โอ้มาหาโชคบ่
ครับได้ข่าวว่าน้าบลเมื่อคืนนี่ฝันดี
แม่น
วันดีอยู่แล้วล่ะ
ฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังแหน่น้าบล
โอ้ยฝันว่าสิอั่นว่าสิพาไปเก็บหาเก็บเห็ด
ครับ
อืม
ค่ะ
ว่าสิไปเก็บเห็ดบัดมีผู้หญิงมาชวนว่าป่ะสิพาไปเก็บเห็ดเพิ่นว่า
อืม
ว่าบ่ไปนำดอกผู้หญิงสิไปผู้เดียวว่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยก็ได้อันเห็ดเพิ่นว่าบ่อึดดอกเพิ่นว่า
จ้า
อืมผู้หญิงนั้นว่า
ผู้หญิงว่าก็เลยถามว่าเขาขายหลายกิโลหลายบ่เลยสามร้อยห้าสิบสี่บาทเพิ่นว่า
สามร้อยห้าสิบสี่
กิโลเฮ็ดนะกิโลละสามร้อยห้าสิบสี่บาท
อืม
อืม
ก็เลยว่าห้วยบ้านข้อยคือขายบ่แพงว่ะบ้านข้อยขายสองร้อยห้าสิบหนึ่งว่ะ
อืม
โอ้น้าบลก็เลยตอบไปว่าบ้านข่อยขายสองร้อยห้าสิบ
ตอบ อืมบ้านข้อยขายสองร้อยห้าสิบหนึ่งเว้าแล้วก็หันหลังหนีเลยผู้หญิงหาก็ได้
อืม
เป็นคนบ่หรือเป็นผี
คนละไผกะตา
อืมแต่ว่าฮู้รู้จักเพิ่นบ่ครับว่าเป็นผู้ใด
อืม
บ่คับคล้ายคับคลาอยู่
บ่รู้จักกัน แต่บ่บ่รู้บ่รู้จำบ่ได้แม่นบ่ครับ
อืมจำบ่ได้
แต่ว่าเป็นคน
เป็นคนล่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นมาชวนมาติชวนไปเก็บเห็ด
ไปไปไปเก็บเห็ดเห็ดหลายๆเพิ่นว่า
อืมเพิ่นมาชวนน้าบลว่าไปเก็บเห็ดเนาะ
อืม
อืม
ครับเนาะ
ก็เลยว่าห้วยบ่ไปนำเด้อผู้หญิงสิไปผู้เดียวว่ะ
ครับ
ไปผู้
พอเว้าแล้วก็พายกระตาหนีเลยบ่
เอ๊ะบ่เพิ่นกำลังสิอั่นพายกระตาไปก็เลยถามว่าบ้านเจ้าขายกิโลจักบาทสามร้อยห้าสิบสี่บาทเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านเพิ่นนี่ขายเห็ดสามโลละสามร้อยห้าสิบสี่
อืม
สามร้อยห้าสิบสี่เพิ่นว่า
ครับ
มาก็เลยว่าโอ้ยบ้านข้อยขายสองร้อยห้าสิบหนึ่งว่ะ
อืมครับ
ก็เว้าเพิ่นก็บ่ปากพายกระตาไปเลยออดหลอด
อืม
ครับ
อืมฝันประมาณเวลาเท่าใดคะ
มันห้าทุ่มกว่าๆ
ประมาณห้าทุ่มกว่าๆเนาะ
ห้าทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มเนาะครับเนาะกำลัง
อืมห้าห้าทุ่มหกทุ่มนี่
กำลังกำลังดีซ้ำนี่ครับกำลังหมานกำลัง
อืม
เสือบกำลังเสือบลงนะเสือบ
แม่นฝันซ้ำนี่ ครับ
ค่ะ แล้วไปไสมื้อวานนี่
ว่านก็ลงไปเฮ็ดอันนี้อยู่นี่เฮ็ดตรงเฮ็ดหยังอยู่นี่
ครับ
อืม
น้าบนเพิ่นลงไปเฮ็ดตรง
ใส่อันนั้น ใส่ตรงป่า
บ่ได้ใส่เบ็ดบ่ซุมื้อนี่
ใส่อยู่
ครับ
เพื่อนก็ใส่
อืมพอได้บ่ใส่มื้อคืนนี่
ได้พอได้กินอยู่
ไข่อยู่เนาะ
อืม
อืม
น้าบนไปใส่เบ็ดใส่หม้องน้ำตรงหอบตรงหน้านี่บ่ฝันเห็น
เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางน้ำต้นหน้าบ่น้าบน
บ่ บ่ไก่จักเทื่อ
อืมบ่มาบ่มาหา
อืม
อืมบ่สู้เลย
เลยแม่นบ่ครับ ครับ ฝันเห็นแต่ทางอื่นมันซะ
อืม
วันนี้ทางอื่น
เออพี่ให้
แต่ซุมื้อนี้ก็พ่อของน้าบุญก็บ่ได้มาบอกอีกแม่นบ่
บ่แต่ว่าสิมาคือคือคือบ่มานี่ล่ะ
อืม
ฝัน
คือจังสิมาอยู่
ฝัน คือจังสิมา
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้มาเนาะครับเนาะ
เห็นว่าวางว่าอันห้าสามนั่น
ครับ
คือจังเฒ่าพ่ออันพายเรือพายเรือมาขี่เรือมาสามคนนะ
ครับ
ขี่เรือมาสามคน
ค่ะ อืม
บัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่แนมแนมเบิ่งซองเพิ่นซองเพิ่นเพิ่นแนมเบิ่งเขาพายเขาพายคือเฒ่าพ่อแท้เพิ่นก็พายเรือไปเลย
ครับ
ค่ะ
เขาพายเขาพาย
แต่ว่าบ่ บ่มาหาวันซะ
บ่มาบ่มาจากนึกคือจังแนมหน้าอยู่
บ่ทันมา ครับคือเข้าพรรษาอยู่บ่คือหน้าบนคือบ่คือบ่ทันมาหา
อืม
จักมันตรงว่าศีลบ่จักคือจังสิมาได้
ครับ ครับ
งวดที่ออกห้าสามนั่นแม่นบ่
บ่อืมบ่อันงวดอันบ่หันนี่ล่ะ
ฝัน
ครับ
อืม
มันบอกว่าอันห้าสาม ห้าสามกับอันศูนย์เจ็ดสี่
ครับครับ
อืม ผาดเนาะผาดนิดเดียว
อ๋อก็จะว่าผู้ผู้ชายอันผู้หญิงฟัดขึ้นผู้ชายฟัดลงก็จังว่า
อืม เพราะว่ามันออกหกสี่เนาะแต่
นิดเดียวครับนิดเดียว
น้าบนเพิ่นบอกศูนย์เจ็ดสี่แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ คนเฮามีผาดได้เนาะน้าบน
โอ้ยมันก็พลาดนะเนาะ
ค่ะ
ครับตัวเดียวบ่เป็นหยังครับ ตัวเดียวผ่าตัวเดียว
ค่ะ แต่ถ้าผู้ใด
ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็
ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้
ก็บอก
ก็สิ
เนาะค่ะ
อยู่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงเด้อไปบอกแล้ว
ได้ครับ ครับ เพอ
ค่ะ
อืม
เหรียญนี่ก็เพื่อไว้
เพื่อไว้
เพื่อขึ้นเพื่อลงนำเนาะครับเนาะจังบ่ได้พลาดครับผมครับ
ถ้าฝันนี่บ่มีขึ้นเนี่ยมีแต่ลง
ครับมีแต่ลงแม่นบ่ครับ
มีแต่ลง
อืม ส่วนมากมีแต่ลง
มีแต่ลง
อืมค่ะ
เจ้าซื้อเลขก็ย้อนนั้นอย่างนั้นฝันไปไต่เขียดก็มามานอนฝันว่าเขามาบอกเลข
ครับ
ซื้อเด้อเลขว่าซั่นตัวใดล่ะเจ็ดแปดสี่เลย
ครับ เจ็ดแปดสี่
อืม
ค่ะ
ออกตัวได้บัดนี้นะบน
มันออกหกแปดสี่
นั่นออกลงตัวหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
แสดงว่านาบน
ศูนย์เลยว่าติ
ศูนย์เศร้าซื้อเลยเศร้าผู้มือ
อืม
อื
อืมแต่ว่านาบนกับฝันบอกเว้าให้ฟังอยู่
ม แต่ก็ แต่ก็ฝันถือว่าฝันแม่นอยู่เนาะน้าบนนี่
ครับครับ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องขึ้นต้องลงเนาะ
ค่ะเพราะว่า
บอกว่าอันลงอย่างเดียว
ครับลงลง
ค่ะ
ลงแต้มหนึ่ง
อย่างเดียวครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นก็ขึ้นแต้มเดียวเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เพื่อไว้บวกลบหนึ่งแต้มเนาะครับเนาะ
ค่ะ ทางทีมงานมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะน้าบุญ
คือ บ่ส่วนมากอันมันสิตัวหน้านี่ล่ะมันมันมันสิขึ้นสิลง
ครับ
ค่ะ
ตัวหลังนี่บ่มันเป๊ะเลยตัวหลัง
ครับครับ
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้าบุญหลายๆเด้อที่น้าบุญเพิ่นบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
บ่แพงเสี่ยงเอา
ค่ะ
ครับ
จังว่า
ค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็เว้าสู่ฟังค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้าบุญเพิ่นหันบ่ซื้อเนาะค่ะ
บ่เศร้าแล้ว
เพิ่นบ่ซื้อแต่เพิ่นบอกค่ะ เพิ่นบอกเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็สิบอกต่อค่ะ
ครับ นาบนนี่เพิ่นก็ เพิ่นก็เคยซื้ออยู่แต่ว่าเพิ่นน่ะ ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เซาซื้อแต่ว่าเพิ่นฝันนี่เพิ่นก็มาบอก
เศร้าเศร้าซื่อๆ
ค่ะ
เล่าสู่ฟังอยู่ครับว่าฝันจังใดแนวใดเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ บางเทื่อ
นั่นล่ะลองเบิ่ง
อาจท่านผู้ชม อาจจะไปพิจารณาเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณนะบนได้หลายค่ะ มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนเนาะขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าบนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลขสามโตค่ะ ที่น้าบนเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นถามราคาเห็ดเนาะค่ะว่ากิโลจักบาทเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ได้เว้ามาเนาะค่ะว่ากิโลละสามร้อยห้าสิบสี่บาท นี่เป็นเลขของผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงบอกว่าสามร้อยห้าสิบสี่บาทค่ะ ค่ะ แล้วเลขของน้าบนเนาะค่ะ ที่น้าบนเพิ่นได้เว้าต่อว่า เห็ดทางเพิ่นขายบ่แพงเนาะค่ะ ขายกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็คือสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ค่ะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบนค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าบนเบิดสุขูสุคนเด้อค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดค่ะ ตัดเลนกลับหน้ากลับหลังตัดไปตัดมาค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้าบนเนาะค่ะน้าบนเพิ่นว่าเลขของเพิ่นมักสิลงค่ะท่านผู้ชม มักสิถ้าฝันแล้ว ถ้า อันนี้มันมักสิลงเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมกะ สิเผื่อๆไว้นี่เด้อค่ะ เผื่อๆไว้เพราะว่า เทื่อเลขเข้ากับของเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าเลขเจ้าของเข้ากับของเพิ่น ความฝันตรงกันหรือตัวเลขตรงกันกะจัดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันบ่ตรง หรือจังใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ